โรคแทรกซ้อนของภาวะดื้ออินซูลิน ฟังคลิปนี้ค่ะ โรคแทรกซ้อนของภาวะดื้ออินซูลินอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน หากการที่ผลิตอินซูลินที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วยังไม่เพียงพอในการควบคุมน้ำตาลในเลือดนะจะนำไปสู่ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงที่เรียกว่า hyperglycemia ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะก่อนเบาหวานและโรคเบาหวานตามมาถ้าไม่ได้รับการรักษา โดยภาวะน้ำตาลในเลือดสูง อาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนดังนี้ ความดันโลหิตสูง คีโตนในปัสสาวะสูง ภาวะเลือดเป็นกรด การติดเชื้อที่ผิวหนัง โรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น ภาวะหัวใจขาดเลือด โรคไตและไตวาย โรคหลอดเลือดสมอง เส้นประสาทเสื่อมหรือถูกทำลาย โรคตา เช่น เบาหวานขึ้นตา ต้อกระจก จอประสาทตาเสียหาย ซึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็น ซึ่งดื้ออินซูลินถ้าไม่รักษาอาจจะนำไปสู่โรคเรื้อรังที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะดื้ออินซูลิน เช่น สิบสาม โรคนี้ค่ะ ดังนั้นป้องกันดีกว่ารักษานะคะ ถ้าสนใจคำแนะนำแก้ภาวะดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจและกดติดตามกันได้นะคะ